กราบเรียนท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมนายสิทธิชัย ปัญญาทิพย์ ประธานสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย รุ่นที่ 7 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้กระผมจะมาแถลงการณ์เกี่ยวกับสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย ซึ่งต่อไปนี้เราจะใช้คำว่า CGM เรียกแทนชื่อสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย ว่าเรียนอย่างไร เรียนอะไรบ้าง จบมาแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้าง อันดับแรกกระผมจะพูดถึงจุดเด่นของสาขา CGM ก็คือเป็นสาขาเดียวที่ศึกษาและประยุกต์เอาความรู้เกี่ยวกับศิลปะและเทคโนโลยีสารสนเทศ มาผสมผสานกันเพื่อสร้างสรรค์ผลงานเกมและสื่อมัลติมีเดียที่สนุกและล้ำสมัย โดยกลุ่มวิชาที่จะต้องเลือกเรียนในชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานการโปรแกรมมิ่ง พื้นฐานทางศิลปะ และทฤษฎีเกี่ยวกับการผลิตสื่อมัลติมีเดีย เช่น พื้นฐานการวาดรูป พื้นฐานการทำ 2D และ 3D Animation การออกแบบเกม และผลิตเกมเบื้องต้น รวมทั้งงานด้านวิดีโอและภาพยนตร์อีกด้วย เมื่อขึ้นชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 จะสามารถเลือกเรียนวิชาเฉพาะทางตามความถนัดของตัวเอง และสายอาชีพที่ต้องการของตนเองได้ ทั้งนี้เหตุผลที่คุณควรเลือกเรียนสาขา CGM ก็เพราะเป็นสาขาที่มีความท้าทายและหลากหลายไม่น่าเบื่อ เพราะมีการเรียนทั้งวิชากราฟิก ออกแบบเกม และโปรแกรมมิ่งไปพร้อมๆกัน ใครๆก็สามารถเรียนได้โดยไม่ต้องมีพื้นฐานทางศิลปะหรือโปรแกรมมิ่งมาก่อน เพราะอาจารย์จะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐาน และคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ขอให้ท่านนักศึกษามีความตั้งใจ ขยันทำงาน ทบทวนและฝึกฝนบทเรียนที่ได้เรียนมาอย่างสม่ำเสมอ เมื่อจบการศึกษาไปแล้ว สามารถประกอบอาชีพและมีงานทำอย่างแน่นอน อาทิเช่น นักวิเคราะห์และออกแบบระบบเกม นักพัฒนาเกม นักคอมพิวเตอร์กราฟิก นักพัฒนาแอนิเมชันสำหรับเกม นักพัฒนาสื่อมัลติมีเดีย ผู้ประกอบการด้านคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย นักวิจารณ์เกม โปรแกรมเมอร์ และงานด้านภาพยนตร์ เป็นต้น จากที่กล่าวมาข้างต้น กระผมขอเชิญชวนท่านใดที่มีความสนใจในสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดีย คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยรังสิต สามารถมาสมัครเรียนได้ที่มหาวิทยาลัยรังสิต นับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ติดต่อกับผมได้ที่เบอร์ 0805853103 โปรดฟังอีกครั้ง 0805853103 ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ